โอเคนะครับ <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสรุปดีวาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับ AI ที่หลายๆคนบอกว่า งวดที่ผ่านมาเนี่ยให้ถูกนะ336หรือ36เฉยๆ63ผมไม่แน่ใจ ค่อนข้างที่จะลืมแหละ <laughs> แต่มีหลายคนบอกว่า AI ให้ถูกใช่ไหม AI ให้ถูกในงวดวันที่16กรกฎาคม ให้ผมเนี่ย ถาม AI หวยลาว ถาม AI หวยลาวนี่แหละ เอ้า ผมถามท่านผู้ชมก่อน AI มันจะรู้เรื่องแล้ว คือความคาดเดา คือมันไม่รู้ล่วงหน้านะ AI ไม่รู้ล่วงหน้ารู้แค่สิ่งที่ผ่านมาแล้วประมวลผล แล้ววิเคราะห์ออกมานี่หน้าที่ของ AI แบบนี้ แต่หลายคนอยากให้รู้อยากให้ถามสิ มันต้องถามว่าหลายคนอยากให้ถาม AI ว่า หวยลาวงวดวันที่17มันจะออกตัวไหน <laughs> มันจะออกตัวไหนล่ะเนี่ยหลายคนอยากให้ถามจังเลยเพราะว่างวดวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมา มันบอกถูกไง อันนี้ไม่ต้องดราม่าเอ๊ะอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ต้องดราม่าในคลิปนี้นะว่าบอกตอนไหนยังไงคนที่เขาติดตามเขาจะรู้เองว่าผมคุยกับ AI ให้อะไร ให้ตัวไหนด้วย ถ้าใครดูคลิปนี่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะว่า AI ให้จริงผมขี้เกียจนำคลิปตัดต่อมันเสียเวลามันเหนื่อยฮะ การทำคลิปแบบนี้มันเหนื่อยนะ พูดไปยาวๆไม่ต้องเอาคลิปนู่นคลิปนี่มาผสมหรอกมันแค่ หวยลาวเท่านั้นไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะถาม AI ให้ว่า AI เนี่ยจะให้ตัวไหน เฉพาะหวยลาวนะ อันนี้ผมจะลงตอนนี้แล้วพรุ่งนี้หรือวันที่17ค่อยว่ากันอีกทีนึงหลังจากวันที่17ใครอยากได้หวยลาวก็คอมเมนต์บอกไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านี่แหละ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถาม AI ก่อน จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อน รอสักครู่ รอสักครู่ เดี๋ยวผมถาม AI นะครับ หวยลาว ในงวดวันที่17นะเดี๋ยวจะถามยังไงหวยลาวในงวดวันที่17กรกฎาคม เลขน่าสนใจเนาะโอเคตามนี้ สวัสดีครับ AI ผมกำลังทำคลิป กับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้อยู่ครับ อยากให้ AI ทักทายท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีครับ คุณกำลังทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่ครับ
เรื่องเกี่
มีอะไรให้ช่วยเหลือหรือแนะนำบ้างไหมครับ
ยวกับเรื่องหวยเลขสถิติหวยลาวนะครับ AI จะพอรู้ไหม ประมวลผลอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่ เอาทำไมประมวลผลนานจังอะ เอานานเลยอ่ะ ทำไมนานจังอ่ะ หลับยัง AI ขอตอนนี้ 23 นาฬิกา
คุณต้องการข้อมูลหรือการวิเคราะห์เกี่ยวกับสถิติหวยลาวอย่างไรบ้างครับ หรือมีอะไรที่ต้องการให้ช่วยในกระบวนการทำคลิปไหมครับ
มีครับผม หวยลาว
Sorry, I'm having issues right now.
เดี๋ยวสิเว่าภาษาอังกฤษไหม
Our systems are experiencing heavy load.
คอยเว่าภาษาอีสานนำไหน หูเรื่องภาษาอีสานบ่นี่ ห่วย ฟังอีสานออกบ่
ถ้าใช่ ผมสามารถช่วยสรุปและวิเคราะห์ข้อมูลให้ได้ เช่น แนวโน้มตัวเลขที่ออกบ่อยในช่วงที่ผ่านมา หรือการวิเคราะห์ตัวเลขที่มีโอกาสออกในงวดถัดไป ถ้าต้องการข้อมูลเฉพาะเจาะจงอะไรเพิ่มเติม รบกวนแจ้งได้เลยครับ เพื่อที่ผมจะได้ให้คำแนะนำที่ตรงกับความต้องการของคุณครับ
หวยลาวงวดวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 เลขไหนน่าลงทุน ผมถามมาแล้ว รอเขาประมวลผล รอแป๊บ
สำหรับการวิเคราะห์ตัวเลขที่น่าลงทุนในหวยลาวงวดวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 นี้ คุณสามารถพิจารณาตัวเลขที่มีแนวโน้มออกบ่อยในช่วงที่ผ่านมา และใช้วิจารณญาณในการเลือกตัวเลขที่มีโอกาสสูงครับ ตัวเลขที่น่าพิจารณา เลข 2 ตัว 35 37 449 เลข 3 ตัว 137 149 567 คุณสามารถใช้ตัวเลขเหล่านี้เป็นแนวทางในการลงทุนครับ ขอให้โชคดีครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฟังไม่รู้เรื่อง ขอชัดๆ อีกรอบ ขอชัดๆ อีกรอบ <laughs> ฟังทันไหม
ได้ครับ สำหรับหวยลาวงวดวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 นี่คือตัวเลขที่น่าลงทุน เลข 2 ตัว 15 37 49 เลข 3 ตัว 137 249 567 ขอให้โชคดีในการลงทุนครับ
โอเค ขอบคุณมาก อยากให้ AI ขอบคุณท่านผู้ชมด้วย เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขที่จะลงทุนที่ AI ให้มา
Sorry, I'm having issues right now. Our systems are experiencing
บอกว่าให้เว้าภาษาไทย
Please try again later.
คนอื่นเขาฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง แปลเป็นไทยให้หน่อย <laughs> โอ้ยหนอ
Sorry, I'm having issues right now. Our systems are experiencing heavy load.
ผมพูดภาษาอีสานเมื่อกี้ เขาก็นึกว่าผมพูดภาษาอังกฤษ เขาฟังไม่รู้เรื่องนะ อยากให้อวยพรให้กับคนดูหน่อยในการลงทุน
Sorry, I'm having issues right now. Our systems are experiencing heavy load. Please try again later.
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ขอให้โชคดีครับ
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหม
แน่นอนครับ
เอา
สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราได้พูดถึงเลขที่น่าสนใจในการลงทุนสำหรับหวยลาวงวดวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการเลือกตัวเลขและลงทุนอย่างมีสติ ขอให้ทุกท่านโชคดีและขอบคุณที่รับชมครับ
ฝากติดตามหน่อยสิ
แบบนี้โอเคไหมครับ
โอเค โอเคอยู่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ขอให้การทำคลิปของคุณราบรื่นและประสบความสำเร็จครับ ถ้ามีอะไรให้ช่วยเพิ่มเติมบอกได้เลยครับ
ได้ครับ วันหลังนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาเป็นว่า <laughs> หวยลาว เป็นครั้งแรกที่ผมถามหวยลาวนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวก่อน เมื่อสักครู่นี้เราสรุปตัวเลขตัวไหนบ้าง เดี๋ยวผมไม่เขียนดีกว่า ผมไม่เขียน เนาะ ถ้าตัวเลขที่ AI ให้เมื่อสักครู่นี้ ผมจะสรุปดังนี้นะ มี 25 35 49 อันนี้เลข 2 ตัวนะ 25 37 49 แล้วก็เลข 3 ตัวที่ผมได้ยิน AI ให้นะ <laughs> AI ให้หวยลาว 3 ตัวแบบนี้ 137 249 และ 567 ครับ งวดวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอาเป็นว่าเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหวยลาวโดยเด็ดขาด เพียงแต่ว่าผมลองทำและลองถาม AI ดู เดี๋ยวไปดูว่างวดวันที่ 17 กรกฎาคมเนี่ย AI เขาจะให้ถูกหรือเปล่า คอยดูนะครับ ใครชอบ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วย เลข AI ถามหวยลาวให้ทั้ง 3 ตัวแหละ สองตัวและ 3 ตัว ตามนั้น โอเค ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ ทั้ง YouTube และก็ทางเพจสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับ ใครชอบตัวไหนพิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ สวัสดีครับผม <laughs> AI ตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ ระวังแน่